สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วังตูมชาแนลจะพาเพื่อนๆมาทานข้าวกันค่ะ ทานข้าวกับครอบครัวเรานะคะเพื่อนๆจ๋า ดูสิคะว่ามีเมนูอะไรมั่งวันนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ แอดมินก็ทำเสร็จมาใหม่ๆ ผัดบวบใส่ไข่ค่ะเพื่อนๆ นี่หน้าตาผัดบวบใส่ไข่ของแอดมินวังตูม ผัดบวบใส่ไข่ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ผัดบวบใส่ไข่ของแอดมินวังตูมค่ะเพื่อนๆ อีกเมนูหนึ่งก็ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผัดพริกแกงใส่ใบ ยี่หร่า พริกแกงไก่ใส่ใบยี่หร่า น้ำจะเยอะหน่อยบ้านนี้ทานข้าวสวยเขาราดข้าวค่ะเพื่อนๆ แอดมินก็ทำเสร็จ มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ รอหลาน หลานทำการบ้านเพิ่งเสร็จ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ ผัดพริกแกงไก่ใส่ใบยี่หร่านะคะเพื่อนๆ หอมกรุ่นเลยค่ะ หน้าตาผัดบวบใส่ไข่ของเรา แซ่บแซ่บนัวนัวมาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้วังตูมชาแนลก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวังตูมชาแนลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมร่ำรวยร่ำรวย คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา พี่เจ้านายครับผม